สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน วันนี้สาวดำ ก็จะออกมาทำความสะอาด ศาลแม่ย่าไพลีและศาลพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ แล้วก็ มาทำความสะอาดกระท่อมศาลาด้วยจ้ะท่านผู้ชม นะคะ โอ้ยน้ำก็ท่วมท่านผู้ชม น้ำท่วมค่ะเห็นไหมคะ กระท่อมที่สาวดำ ปฏิบัติธรรมค่ะท่วมถึงเอวค่ะท่านดูเลยนะคะถึงเอวสาวดำจริงๆค่ะ เนี่ยนะคะเห็นไหมเห็นกระท่อมไหมคะ กระท่อมสาวดำ น้ำนี่ก็เกือบจะเต็มสระน้ำสระนี้ลึก8 เมตรนะคะ ท่านผู้ชม ลึก8 เมตรค่ะ เนี่ย ลึก8 เมตรท่านผู้ชม อุดมสมบูรณ์มากจ้ะฝนปีนี้แบบไม่เคยเห็นเป็นอย่างนี้มาก่อน ตก ได้เวลาบ่ายก็จะตกเหมือนกับ ตรงตามเวลาทุกวันค่ะแต่กลางคืนก็จะตกทั้งคืนพอตอนเช้าก็จะอย่างนี้แหละค่ะก็จะออกรู้มีแดดออกหน่อยๆนะคะพอสักหน่อยก็ มืดฟ้ามัวดินมาแล้วยาย่า ยาย่าเข้าบ้านแล้วเข้ากระท่อมมาลูกมา ยาย่า มาแล้วเข้าบ้าน ค่ะเนี่ยน้ำกระท่อม น้ำท่วมกระท่อมจะมาเห็นไหมคะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็มีแต่เข้าไม่ได้นะคะ น้ำท่วมมาหมดค่ะ นะคะ สาวดำก็มาถ่ายบรรยากาศให้ท่านได้ดูนะคะเพราะว่า มีข่าวดีนะคะพ่อปู่เจ๊กกับพ่อปู่สวาซอนะคะ ท่านจะมา ประจำอยู่ที่นี่ นะคะท่านมาเมื่อวานนี้ค่ะ วันนี้สาวดำมาทำความสะอาดแล้วก็มา ทำ ขันครูขันแปดขันแปดขันห้าเพื่อที่จะ ทำพิธีต้อนรับท่านนะคะ ต้อนรับพ่อปู่สวาซอกับพ่อปู่เจ๊กค่ะ ตาม คำสั่งของพ่อปู่ศรีสุโธค่ะท่านผู้ชม นะคะ นี่นะคะคนเดียวนะคะทำอะไรก็ อย่างนี้ค่ะ ให้ท่านดูนะคะบรรยากาศสาวดำย้ายแต่นั่นน้ำก่อนค่ะ เมื่อวานนี้สาวดำก็ มาเจ็บปัดกวาด แค่ถูไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่า ยังไม่เสร็จค่ะเพราะว่ามันกระท่อมศาลามัน กว้างนะคะ ก็ไม่กว้างท่านผู้ชมแต่ว่ามันยาวค่ะ ตอนนั้นก็มี ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็มี ญาติโยม ก็มา สวดมนต์นะคะ นี่สาวดำกวาดแล้ว หลังคา3 ปีแล้วผุหมดแล้วค่ะ ทำความสะอาดก็ไอ้นั่นนะคะ ไม่ถึงนั่นเพราะว่า มันผุหมดแล้วค่ะหญ้าก็ผุ หญ้าผุหมดแล้วนะคะ แล้วก็นี่สาวดำเมื่อวานนี้สาวดำก็มากวาด จ้ะ มากวาด นะคะมากวาดได้ เนี่ยค่ะชั้นล่างเนี่ยสาวดำมากวาดแล้วก็ถู แล้วก็มากวาดแล้วมาถูนี่ค่ะ นี่สาวดำก็ให้ท่านเห็นแล้วค่ะเนี่ยทำไปเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้นะคะพ่อปู่ท่านจะมา ทำพิธี รับพ่อปู่เจ๊กกับพ่อปู่สวาซอค่ะ ที่ท่านจะมา อยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านตามหาท่านบอกอย่างนั้นนะคะ ท่านบอกว่า มาอยู่กับร่างพ่อปู่ศรีสุโธ ค่ะท่านก็เลย มาเมื่อคืนนี้มาหลายพระองค์ ปู่ย่าท่านก็คุยกันอยู่ที่ วัด ที่พระอาจารย์ไปจำอยู่วัดอยู่นะคะที่ท่านไปเข้าพรรษาโน่น วัดป่าสัทธาธรรมนะคะ นี่ค่ะ นะคะสาวดำก็ จะได้มาเก็บปัดกวาดค่ะ นู่นนะคะ หลังคาหลุดหมดแล้วนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว ทำทุกวัน ก็ เทลงมาทุกวันแล้วค่ะฝน แล้วก็ผุพังหมดนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้ท่านดูเพิ่งนึกขึ้นได้ <laughs> ออกมาทำตั้งแต่เช้านะคะ เนี่ยแล้วเสร็จถูเสร็จแล้วสาวดำก็จะทำขันครูค่ะ มีขัน8กับขัน5นะคะที่พ่อปู่ท่านสั่ง ให้ทำเสร็จแล้วก็ถึงจะได้ไปรับ พ่อปู่8388นะคะถึงได้ไปรับท่านนะคะ บางทีก็ไม่ได้ไปรับอาจจะลูกศิษย์ ถ้าลูกศิษย์ท่านว่างลูกศิษย์ก็จะมาส่งท่านนะคะ ลูกศิษย์พ่อปู่388ที่อยู่ที่วัดโน้นนะคะ เขาก็จะมาส่งค่ะ แล้วสาวดำทำ น่าจะไม่ได้ไปรับแล้วค่ะเพราะว่ายังไม่เสร็จ ยังเหลืออีกเยอะค่ะท่านผู้ชม โอ้ก็เหนื่อยแล้วค่ะเพราะว่ามันเลยกวาดเสร็จกวาด3 รอบ4 รอบท่านผู้ชม กวาดเสร็จแล้วก็ถู3 รอบแล้ว ค่ะนึก นึกได้อ๋อน่าจะถ่ายรูปไปให้ FC ได้ดูบ้าง ก็เลย เพิ่งมาถ่ายนี่แหละค่ะ ไปตัดไปตองกล้วยมานะคะ เดี๋ยวจะมาทำขันแปด ขันห้าจ้ะ ไม่แห้งก่อน ไม่รู้สาวดำ กับ FC จะมีบุญวาสนาไปถึงไหนเนาะว่าจะสร้างสวนธรรมจะได้สร้างเสร็จไหม จะเป็นสวนธรรมไปได้ไหม ก็ขึ้นอยู่กับ เรามี เงินค่ะสานต่อนะคะ สาน แต่ถ้าว่า เงินก็ไม่ได้มีนายทุนนายรอนมาจากไหนที่จะมาทำนะคะก็มีแต่สาวดำกับ FC กับพ่อปู่388ที่ก็ มีความ อยากจะสร้างสวนธรรมและลูกบุญธรรมนะคะ ทีนี้เมื่อ เราไม่มีโชคมีลาภ เราก็ไม่มีปัจจัยที่จะสานต่อนะคะ ถ้าไม่มีปัจจัยที่จะสานต่อ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมดูเนี่ย คลิปให้มาเห็นแล้วสงสารตัวเองมากเลยสงสาร FC ค่ะ ทุ่มเทนะคะ นี่ที่ช่างเขา เอามา กองไว้นะคะ เอาลงจากนั่น แล้วทีนี้ท่านดูนะคะว่า จะไม่น่าสงสารได้ไงดูสิคะ นี่ขนาดสาวดำอยู่บ้านก็มาทำ ทุกอาทิตย์แต่ฝนมันตกทุกวันค่ะดูนะคะ ดูค่ะ ชั้นตรงนั้นเป็นชั้นที่วาง ของพวกนี้นะคะ เนี่ย ลมพัดระเนระนาด นะคะเอา ช่างเขาทำกำแพงเขาก็ขนมากองไว้ จากนั้นก็ฝนตกทุกวัน ฝนตกทุกวันเป็นเดือนค่ะ สวนธรรมกับน้ำท่วมเนี่ยค่ะวันนี้ มีวันนี้แหละที่มีแดด นี่ถ้าตอนเย็นก็ตกอีกค่ะ เนี่ยนะคะแล้วสาวดำเมื่อวานนี้แต่เมื่อวานนี้ตรงนี้ยิ่งหนักกว่านี้อีกค่ะเนี่ยไอ้ที่ว่า ไอ้ ทั้งลมทั้งฝนใบไม้ใบอะไรเต็มเนี่ยค่ะ เนี่ยสาวดำมาทำเมื่อวานนี้ทั้งวัน นะคะคนเดียว พอมาทำ ดูที่นั้นเนี่ย ดูค่ะหิ้งพระนี่สาวดำก็ไม่กล้า ที่จะขยับจะอะไรนะคะเพราะว่ายังอยู่ในพรรษาอยู่นะคะ ค่ะ สาวดำก็จะสู้ ไปเรื่อยๆค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วค่ะถ้าเรามีโชคมีลาภถ้าเลขในสวนธรรมเข้ามีญาติโยมมี FC ส่งมา ได้ทำนู่นทำนี่สานต่อเราก็สานอีกต่อไปท่านผู้ชม ถ้าสมมุติว่าวาสนาสาวดำจะไม่มีวาสนาถึงได้ทำ สวนธรรมเสร็จ ถ้าจะปิด สาวดำก็จะบอก FC อีกครั้งหนึ่งค่ะ รอดูนะคะรอดูจนออกพรรษา อันนี้ใช้น้ำไอ้แผงไอ้ อะไรค่ะแผงที่ว่าโดนแดดแล้วมันก็ไหลแรงนะคะ นี่นะคะ อันนี้มีอันนี้ค่ะที่ทำใหม่ตอนที่ช่างเขา ทำสูงๆเนี่ยนะคะ ทำใหม่ คือทำให้สูงกว่าเดิมเนี่ยค่ะ สูงกว่าอันนี้ค่ะ เนี่ยสูงกว่าอันนี้ นะคะ เนี่ยก็เลยมันก็เนี่ยนะคะ นี่สูงกว่าอันนี้นะคะเป็นพักอยู่นี่ นะคะ นะคะก็มีอันนี้ พออยู่ได้ท่านผู้ชม ในขนาดสาวดำมาทำ ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ2 ครั้ง เพราะว่า มันลมแล้วมันฝนมันมาพัดเข้ามา โอ้ยดูไม่ได้เลยค่ะขนาดสาวดำทำ2-3 วันติดกัน เช้าขึ้นมาออกมาดูก็เต็มเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม เต็มเหมือนเดิมค่ะทั้งหญ้าทั้งฝุ่นทั้งดินเพราะว่าหลังคามันไอ้รั่วหมดแล้วค่ะเนาะค่ะ หลังคานะคะหลังคามันผุหมดแล้วค่ะมัน3 ปีนี้นะคะ หลังคาผุพังหมดค่ะ แล้วก็มีตัวไอ้นั่นน่ะ ตัวอะไรนะคล้ายๆแมวแต่ว่ามันตัวใหญ่ มันมากระโดดไล่แมวแล้วมันก็ทะลุหญ้าคาตกลงมา2-3 รูใหญ่ๆ นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เราจะได้ร่วมทำบุญด้วยกันเนาะถ้าเราไม่มีโชคมีลาภเราก็ไม่มีปัจจัยที่จะสานต่อนะคะเนาะ เราพูดตามความจริงค่ะ นะคะ เราออกรอดูจนออกพรรษานี่แหละค่ะถ้าออกพรรษานั้นยังไม่มี โชคลาภพอที่จะสาน สวนธรรมต่อสาวดำก็จะ บอกเลยนะคะว่าสาวดำ ปิดค่ะไม่ทำไม่มีบุญวาสนาสานไปได้ก็บอก FC ค่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ รอดูจนออกพรรษานะคะ ว่าหากว่าเลขไม่เข้าไม่มี FC ถูก ไม่มี FC ถูกสานต่อไปไม่ไหวนะคะ อันนี้ก็ผุหมดแล้วค่ะ หลังคาเนี่ยก็ผุพังหมดแล้วค่ะ สาวดำก็จะปิดนะคะ ก็จะปิดสวนธรรมก็จะบอก FC ทุกขั้นตอนจ้ะ ขอให้ท่านโชคดีนะคะ